กินหญ้าเนเปีย กล้วยนะครับ ตัวนี้คือป่าเลือดสูงนะครับ เป็นจุดรอคลอดนะครับ น่าจะไม่เกินเดือนนี้นะครับ ก็จะคลอดแล้ว ชุดนี้คือแฮมเชียร์นะครับ หมูแฮมเชียร์นะครับ ตัวใหญ่นี่คือเลือดร้อยนะครับ พ่อพันธุ์เลือดร้อยนะครับ ตัวเล็กคือลูกผสมนะครับ ตัวเมียสามตัวนะครับ โซนนี้คือคอกขุนนะครับ ให้เด็กมากินอาหารแบบส่วนตัวนะครับ มาแล้ว